ก็มีคำถามว่าเลี้ยงแบบนี้กับให้แม่ไก่เลี้ยงเองแบบไหนดีกว่ากัน ก็จะบอกว่าให้แม่ไก่เลี้ยงก็คือ ลูกไก่จะแข็งแรงแล้วก็ คือจะช่วยเราประหยัดได้เยอะค่ะสำหรับให้แม่ไก่เลี้ยง แต่ว่าข้อเสียก็คือว่า แม่ไก่ก็จะพาลูกออกไปหากิน แม่ไก่บางตัวช่วงที่ฝนตกก็ไม่พาลูกกลับเข้าเล้า ทั้งที่ยืนอยู่ห่างเล้าแค่ไม่ไกลแต่ก็กางปีกกางปีกบังน้ำฝนให้ลูก แต่ไม่พาลูกเข้าเล้าทั้งที่อยู่ใกล้ๆเล้าแค่นิดเดียวนี่เป็นสาเหตุทำให้ลูกไก่ตายไปเยอะเลยค่ะสำหรับช่วงฤดูฝน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าออกไปหากินกับแม่บางครั้งก็ กลับมาไม่หมดก็หลงไป หมาแมวก็จับกินไปก็ทำให้เหลือลูกไก่น้อย ก็คือการเลี้ยงแบบนี้ทำให้เราได้จำนวนไก่ที่มากทำให้ ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้เยอะกว่านั่นเองค่ะ เลี้ยงแบบนี้ก็จะดีกว่าให้แม่ดูแลตรงที่ว่าได้ลูกไก่เยอะกว่า